มีงานวิจัยนะครับว่าคนที่ไม่ได้ทาครีมกันแดดหรือว่าผิวหน้าเนี่ยโดนแดดเป็นระยะเวลานานๆ นอกเหนือจากฝ้าที่เราเห็นได้ชัดแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพวกริ้วรอยตีนกาพวกนี้จะชัดขึ้นกว่าคนที่ใช้เอ่อมีการผลิตภัณฑ์ที่มีการป้องกันแดดนะครับเพราะว่ารังสี ยู วี เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่เป็นอนุมูลอิสระที่ทำให้เซลล์ของเราแก่ไว นะครับเพราะว่า ต้องบอกว่ามันอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นจากภายนอกเนาะแต่ว่าภายในร่างกายเซลล์ของเราเองเนี่ยครับก็ ล้วนแล้วแต่ อนุมูลอิสระก็มีผลกระทบทั้งนั้น อนุมูลอิสระในร่างกายเนี่ยถามว่ามันก็จะมีสองส่วนเหมือนกันนะครับคือส่วนที่เราเปลี่ยนได้กับเปลี่ยนไม่ได้เราปรับได้เนี่ยคือเราปรับคือเราไม่เราต้องพยายามเขาเรียกว่าหลบหนีอ่ะหลบหนีจากอนุมูลอิสระในร่างกายให้มากที่สุดกับอีกส่วนหนึ่งคือความสามารถในการกำจัด ความสามารถในการกำจัดเนี่ยครับเราคงไปกำหนดไม่คงไปเปลี่ยนไม่ได้เพราะมันถูกกำหนดโดยยีนแต่ว่าเราสามารถตรวจได้นะครับว่าความสามารถในการที่เราจะกำจัดอนุมูลอิสระในร่างกายเรา
ค่ะ
มากหรือน้อยเพราะว่าพวกนี้มันก็จะถูกควบคุมโดยเอนไซม์ต่างๆที่เป็นตัวที่กำจัดเก็บกวาดของเสียหรือขยะหรือสนิมในร่างกายของเราระบบแต่ละคนก็ดีไม่เท่ากันอันนี้ครับการที่ระบบแต่ละคนดีไม่ดีไม่เท่ากันก็มีผล
Talk กับ Doc พอดแคสต์ที่จะทำให้เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณมากกว่าที่เคย